โอ้ยเหี้ย
คือมันน่าจะไม่เป็นจิ้งจกแต่ว่ามันน่าจะเป็นพวกเนี่ย พวกแบบว่า ดูดิมีอะไรอะแมลงอะไรด้วยอะ
ไอ้เหี้ยมีงูอ่ะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยนี่ไง
เจอยัง
จิ้งจกจริงด้วย
อ้าวเต็มใบเลย พี่น้อง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
ผมมีข่าวร้ายพี่น้อง
อะไรอีกอะ
ผมขอแอร์คืนนะแอร์ที่บ้านพังว่ะ
เอาไปเลย ไม่ไหวแล้วทุกวันนี้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
โอ้ยเหี้ยค่าไฟ
ค่าไฟ
เท่าไหร่
จริงเหรอ
ไอสัตว์นี่ยังไม่หมดเดือนเนี่ยค่าไฟ 1,300แล้ว
จริงเหรอ จริงเหรอ
เท่าไหร่นะ
1,300
1,300ก็หรอจากปกติเท่าไหร่
ไปอยู่มา2 อาทิตย์เองนะ
900
ปกติ 900 ขึ้นมา 400
แอร์ไปอยู่แอร์อยู่มากี่อาทิตย์2 อาทิตย์อาทิตย์เอง1,300
เอ้าก็บอกแล้วว่าค่าไฟช่างมันขอให้วันเย็นไว้ก่อนไงก็พูดแล้วไง
ให้ชีวิตเรามีความสุขพอแล้ว
ไม่เย็นด้วยเหี้ยกลางวันนอนเหงื่อแตกเลยสัตว์กลางวันนอนเหงื่อแตกเลยสัตว์
ร้อนจะตายอยู่แล้วพอดีเลยทุกคนพี่หน่องพูดถึงเรื่องความเย็นความร้อนเรื่องแอร์วันนี้นะจะบอกเลยว่าพี่โบจะบอกว่ามีแอร์เป็น
ใช่
เหมือนไหม
คอมเพรสเซอร์
ออกมานี่เลยเหรอ
กินปากอย่างเงี้ยกินปากอย่างเงี้ย
กลิ่นปากอาจถึงตาย
จะบอกว่ามีแอร์ก็เหมือนไม่มี
ทำไม
ทั้งร้อนทั้งเหม็นมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
เปล่าเนี่ยร้อนทั้งร้อนทั้งเหม็นเนี่ย
น่าจะเอาไปตากแอร์ไม่ใช่
ไม่เคยเหม็นสำหรับผม
รู้เปล่าว่าตอนเนี้ยห้องเราอะโคตรเหม็นเลยห้องทำงานอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะไปดูกัน
เกิดจาก
ห้องทำงานกลิ่นโคตรเหม็น เหม็นอะไรอะ กลิ่นเหมือนอะไรตายอะนี่ไงเจอแล้วจิ้งจกตายในแอร์เห็นเพื่อนมันไหม
โอ้โห
เป็นไง
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอสัตว์ alligator หรือเปล่าเนี่ยเข้าไปใน
alligator บ้านมึงไต่ข้างฝาได้เหรอ
เชื่อไหมเดินเข้าไปอ่ะคือแบบพอเปิดแอร์ปุ๊บอ่ะเฮ้ยอะไรวะตอนแรกอะหาไปเถอะเอาไอ้น้ำยาปรับอากาศไปวางแล้วมันก็ไม่หายเหม็นรู้เพราะ
ดมเป้ากางเกงตัวเองก็แล้ว
ใช่
เจอเลย
ในนี้มืดจังเลยนะลุง
พอพี่โอเดินมาเท่านั้นแหละก็เลยรู้ก็เลยไปเปิดดูก็เลยเจอนั่นแหละคือสาเหตุของความเหม็น
โอ้โห
แต่ยังไม่หมดแค่นั้น
อีกแล้วเหรอ
ความเหม็นไม่ได้เกิดจากจิ้งจกที่ไปตายในช่องแอร์และที่ไม่ได้อาบน้ำ
เฮ้ยไม่ใช่
ความเหม็นความไม่เย็นของแอร์เนี่ยยังเกิดจากการที่เราไม่ได้ล้างแอร์มาเป็นเวลานาน
3 ปี
ไปดูในคลิปนี้
ดูดิ
โอ้ยอะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรอะตัว
เขาบอกตัวกี่รอบแล้ว
ทำไมมันเหมือนอะไร
ว่าอย่าเอาวุ้นเข้าไปกินในแอร์
ทำไมมันเป็นเมือกอย่างนั้นน่ะ
ขี้ฝุ่นบวกกับน้ำ
โอ้โห
บวกกับน้ำหอม บวกอะไรหลายๆอย่าง
สภาพนี่ถ้าไม่ล้าง 100% แบบนี้นี่ไม่รู้เลยนะ
ถูกข้างในเป็นไง
เฮ้ยให้ทุกคนดูสภาพนะคะโอ้โห เป็นยังไง
โอ้โห
อันนั้น2 ปี
2 ปีในห้องนอนไม่เย็นเลย
แต่ห้องเนี้ย 3 ปี
ทำไมเน่าได้ขนาดนั้นครับ
ห้องนี้ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยล้างเลย
นี่คุณกะใช้แอร์เสร็จปุ๊บพอแม่งเริ่มไม่เย็นคุณขายซื้อเครื่องใหม่
ทิ้ง ถูก
โอ้โหเศรษฐีที่แท้จริง
อันเนี้ยมันพังไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็เปลี่ยนคอยเย็นใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็ไม่เคยล้างอีกเลย
ได้ เกือบ 3 ปี
3 ปีใช่
งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเลยคอยเย็นอะเปลี่ยนใหม่
เดี๋ยวกลับไปใช่ไหมเรา
ใช่ใช่
จะถามว่าแล้วพี่น้องจะเลิกใช้ไหมแอร์เต็นท์
ต้องเลิกแล้วแหละ อยู่
เปลืองไฟ
ไม่ได้หรอก
จะกลับมานอนเหมือนเดิมเหรอ
กลับมานอนร้อนเหมือนเดิมดีกว่า อันนี้ไม่ได้ร้อนกายอย่างเดียวนะ
ผมว่านะพี่อีกนิดเดียวกั้นใจกั้นห้อง
โอ๊ยกั้นห้องอยู่ข้างล่างกัน
ใส่แอร์
พี่หน่อไหมกั้นห้องเลยแล้วเดี๋ยวเรา
ดีกว่า เออ
donate ให้คนช่วยกัน
เออ
กั้นห้องอยู่ข้างล่างกันดีกว่า
ใส่แอร์
ใส่แอร์ด้วยติดแอร์ด้วยแล้วก็ให้
เออใช่
ใช่
พ่อให้แม่ไปอยู่ด้วยกันเลย
ทีนี้ละถนัดเลยทีนี้เจี๊ยบเลยอ่ะ
แต่ค่าไฟก็
ถูกกว่า
ก็อย่างน้อยคุณยังได้ความฉ่ำไง
แพงนะ ได้
เออ
อันนี้มันไม่ฉ่ำไง
ฉ่ำ มันก็ไม่ฉ่ำอีก
ใช่ใช่เขาบอกว่าแอร์พวกเนี้ย
คือ แอร์มุ้งอะมันเหมาะกับห้องที่มันไม่ร้อนมากหรือไม่
ป่า
ใช่
ก็ไปกางเต็นท์ outdoor
ฉาบฉวยฉาบฉวย
สวยไม่ใช่ทุก
ฉาบฉวย
ทุกวันไม่ดี
วัน
เพราะว่ามันไม่ได้ฉ่ำแบบ
เออ
ฉ่ำเหมือนแอร์บ้านคือมันไม่คุ้มกับค่าไฟที่เสียไปหรอก
ใช่ ถูก
ก็แนะนำเลยว่าอย่าไปใช้ซื้อแอร์เลย
โอเคเดี๋ยววันนี้ได้
ไปดูก่อนพี่โดก่อนพี่น้องก่อน
รับตำแหน่งล้างแอร์อีกแล้วกูไหน
ผู้ช่วย เอางี้ดีกว่าเขาอยากให้ทุกคนได้พิสูจน์ความเหม็นเปิดแอร์ก่อนเลย
โอ้โห
โอ้ย
เปิดแอร์ให้พี่น้องดม
ไม่ต้องเปิดหรอกมั้งตัวเอาไฟฉายส่องดูพอเดี๋ยวเอาไฟฉายส่อง
ก็คือไปนะ
เห็นปะ เห็นปะเนี่ยนี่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 
ไม่แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำโคลนเหลวๆไหลออกมาอีกนะ
เออใช่เห็นปะเนี่ยตัวนี้
นี่คือสภาพแอร์ที่ไม่เคยล้างมาก่อนเลย
ใช่ ใช่
คือต้องบอกว่าในขณะที่ห้องนี้เปิดปิดเปิดปิดฝุ่นไม่ค่อยมีนะ แต่ไปเจอบางห้องแบบฝุ่นเยอะนะโอ้โหเรียบร้อย
ถูกเนี่ย
เราจะเอายังไงกับแอร์ตัวนี้ดี
อ่ะ เราจะถอดล้างแบบ 120% เหมือนเดิมของแบบสูตรของพี่ยิ้มสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องแว็กไม่มีน้ำยาก็ทำได้ใน
ก็คือเราไม่ถอดไป
ดูดน้ำยากลับแผง
ใช่เราจะไม่
ใช้สูตร
แต่
ถอด
ดูดน้ำยากลับแผง
บอกว่าตั้งแต่พี่ยิ้มล้างห้องนอนอะเย็นเลยนะเย็นทุกคืนเลย
หนาว โยชิบ่นทุกวันเลย
เพราะว่า
หนาว
พ่อหนาวจัง
แต่ตัวเนี้ยถ้าตันมันก็เหมือนกับแอร์บ้านแอร์รถยนต์อ่ะแต่แอร์รถยนต์จะตันเร็วกว่านะเพราะว่าฝุ่นมันเยอะกว่า
ใช่ใช่ ใช่เริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ไป
ไป
อันดับแรกเดี๋ยวพี่ยิ้มจะดูดน้ำยากลับถังเดี๋ยวให้พี่หน่องเป็นคนสับเบเกอร์อ่ะมาเปิดตรงนี้ก่อนดีกว่าอ่ะ
แล้วดูมือพี่ยิ้มนี่เนี่ยมือเพิ่งจะไปหาหมอมาพี่น้องต้องช่วยพี่ยิ้มแล้วแหละ
มือไม่ดีพี่หน่อง มาแกะนี้ พี่หน่องแกะนี้แกะท่อเพื่อที่เราจะถอดท่อเนี่ยไม่ใช่แกะท่อแกะผ้า
แกะผ้าออก
แกะผ้าแกะผ้าเลยแกะผ้าเลยแกะผ้า
แกะผ้าแกะผ้าแกะผ้า
แกะผ้าออกแกะผ้าออก
แกะผ้าพอพอ
แกะผ้าแกะผ้า
กลิ่นเริ่มออกมาแล้วว่ะ กลิ่นเริ่มออกมาแล้วทุกคน อ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะก็เป็นแนวทางให้กับบ้านใครที่มีแอร์แล้วไม่เย็นแล้วแอร์เหม็นแล้วหาสาเหตุไม่ได้ดูคลิปนี้เลยแล้วคุณรีบไปเช็คแอร์ของคุณโดยด่วนเพราะว่าตอนนี้หน้าร้อนแล้วแอร์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญกับเรามาก ขั้นแรกตัวต้องทำอะไรก่อนอะ
ถ้า บ้านรวย ก็ปล่อยน้ำยาทิ้งไปเลยนี้บ้านจน ดูดน้ำยากลับถัง
อ๋อแล้วไหนถังอะ
ฮะถังมันอยู่ไหนนี่ดูดน้ำยากลับคอมเรียกไงดูดน้ำยากลับคอมใช่แต่ต้องมีสูตรในการดูดใช่เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะตรงนี้ไงตัว
ถังอยู่ในนี้ ดูดน้ำยากลับคอม เพื่อจะไม่ต้องเติมใหม่
เนี่ย ถ้าเราไม่ดูดน้ำยากลับอ่ะเราปลดอ่ะน้ำยาก็จะออกหมดเลยทีนี้เราจะต้องดูดน้ำยากลับถังไง
อ๋อ กลับเข้ามาในถังในคอมนี้ก่อน
เราก็ไม่ต้องแว็กไงเราก็ปล่อยน้ำยาเวียนกลับเลยไงไล่อากาศนิดนึงเดี๋ยวต้องเปิดคอมก่อนต้องเปิดแอร์ก่อน หมุนแล้วเหม็นไหมเหม็นไหมทำดูที่เหม็นไหม
โอ้กลิ่นเหี้ยมากอ่ะ
กลิ่นเยี่ยมไหม
เหม็นไหมพี่
ไอ้เหี้ยปลาเค็มอ่ะ กลิ่น
ไม่ใช่ใช่ไหมพี่
ไอ้ที่กลิ่นเหมือนแห
<laughs>
Surprise?
อันดับต่อไปนี่เราเอาไว้ดู กระแส นี่เราก็ขันเกจเข้าไป นี่เกจก็จะขึ้นนี่แล้ว น้ำยาก็วิ่งเรื่อยๆเนี่ย
วิ่งขึ้นแสดงว่าน้ำยา
กำลังรันระบบไง
เชอะเชอะเชอะ ไป
<laughs> อันดับต่อไปเนี่ยที่คนถามกันว่าเอ้ยพี่ยิ้มแล้วมึงปลดแอร์แล้วมึงน้ำยาปล่อยทิ้งเหรอพี่ยิ้มดูดจากคอมเว้ย มันเป็นความลับที่ช่างแอร์เขาไม่ค่อยบอกกันหรอก
อะยังไงความลับของช่างแอร์
ก็คือส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะปล่อยน้ำยาทิ้งมั่ง ใส่ลงไปในน้ำบ้างอะไรเงี้ยแต่ของพี่ยิ้มมันเป็นสูตรอะดูดกลับคอมแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะระเบิดหรืออะไรเพราะเรามีนี่ เกจกระแส ถ้ากระแสมันเกินมันก็ติดโหลดอันดับแรกเราต้องปิดวาล์วฝั่งดันก่อน ปึ๊บ นี่ปิดให้สนิทเลยแล้วเราก็ค่อยมาปิดฝั่งดูดแต่ก่อนจะปิดฝั่งดูดเราต้องดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง ปิดแอร์ได้เลยสับเบเกอร์ โอเค เห็นไหมทีเนี้ย น้ำยาก็จะไม่มีในท่อแล้วเข้ามาอยู่ในคอมหมดแล้วเกจก็จะเป็นศูนย์ เพราะว่าถูกคอมแอร์ดูดกลับมาหมดแล้วน้ำยาก็จะไม่มีในท่อแล้ว ง่ายๆแล้วทีนี้ก็ปลดได้เลย เป็นความลับที่ช่างแอร์เขาไม่บอกพวกมึงกันหรอก
เยอะเยอะ
ไม่เสร็จไม่เสร็จ เนี่ย
มหัศจรรย์
เห็นปะ
ไม่มีนะแม่เลย
พอเราดูดกลับไปแล้ว
อ๋อนี่คือเคล็ดลับ
ถูกมันช่างแอร์เขาไม่บอกมึงหรอกเพราะว่าเขาก็ขาดทุนในการเติมยาไง
เดี๋ยวเขาไม่ได้ค่าเติมน้ำยา ไอ้ตอนเทปนี้ออกไปนี่ช่างแอร์ทั่วประเทศเกลียดกูแล้วนะ
ปล่อยกูเลยอ่ะดูแล้วอันนี้ก็เอาไว้ทำเองเอาไว้ทำเอง
ใช่ ปล่อยเลย ตัวระวังนิ้วนะเดี๋ยวไปชนฝ้า
ถอดไฟอ่ะ ต้องใช้ไขควงด้ามที่มันไม่มีเหล็กช่างนองเอาไขควงเหล็กมาให้ เจอซากยังเจอซากยัง
ดูเมือกดิ
เนี่ยมันมีพวกอะไรอ่ะ
เมือกเต็มเลยไม่เจอเป็น
หนอนเหนิน
ไว้
ซาก
เว้ย
มีตะขาบด้วยเหรอ
ตะขาบด้วยอ่ะ
ตะขาบเขาอยู่ในแอร์ไอ้เหี้ย
ตะขาบ พี่น้องตีมันแล้ว
เฮ้ย ตะขาบเขาอยู่ในแอร์ไอ้เหี้ย
ตะขาบตัวน้อย
เฮ้ย
โอ้ยเร็ว
ไอ้เหี้ยนี่แอร์อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
คือมันน่าจะไม่เป็นจิ้งจกแต่ว่ามันน่าจะเป็นพวกเนี่ย พวกแบบว่า ดูดิมีอะไรอะแมลงอะไรด้วยอะ
ไอ้เหี้ยมีงูอ่ะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยนี่ไง
เจอยัง
จิ้งจกจริงด้วย
อ้าวเต็มใบเลย
นี่ไงจิ้งจกตัวหนึ่งดูดิมีกี่ตัว
เต็มใบเลย
กูดูงูเขียวตายข้างในแล้ว
สยองวะ สยองอ่ะคือมีทุกอย่างใน
ถอดแป๊บนึงนะ มีทุกอย่างไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมีตะขาบอ่ะ
แอร์ มีแมงกะชอนมีจิ้งจกตายมีตะขาบมีแมงอีตุ่น
แอร์มีตะขาบด้วยไอ้เหี้ย
ช็อกค่ะทุกคน
เฮ้ยตัวนี้แม่งหนักกว่าในห้องอยู่ว่ะตัว
ตัวนี้แม่งเน่ากว่าอีกอ่ะ
เอ้าถอดออกไป
ไหนจิ้งจกจิ้งจกอยู่ไหนนี่ไงโอ้โห
มันโดนเครื่องชน
แล้วก็นี่คาบตรงนี้ตัวเอาออกเอาบางเอาออกก่อน
นี่ใช่ป่ะ
ข้ามโคนข้ามโคน
มีแมงสาบ มีไข่ด้วย
สวัสดีไข่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ คนน่ากลัวเลยอะ
เจอแล้วค่ะสาเหตุของความเหม็นจิ้งจกตายโอ้โหแล้วก็สรรพสิ่งสัตว์ทั้งหลายอยู่ในแอร์ของเราเย้ เดี๋ยวเรามาล้างแอร์กันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ตัวมันโคตรสกปรกเลยว่ะ
เหี้ยมันคาบอะไรวะน่ะ
ก็3 ปีอะ ขยักขยันสุดๆอย่างเงี้ยเข้ามาแอร์โอ้โห เวลาเราล้างในเครื่องอ่ะแล้วเราฉีดใบอ่ะเราต้องจับใบไว้ด้วยนะ
ใช่อย่าให้มันหมุนแบบวืดอย่างนี้นะ
อย่าปล่อยให้ใบหมุน มันจะเป็นเจนนะ
เจนคือ
คือ
เจนก็คือมอเตอร์มันหมุนไง
มอเตอร์อ่ะมันหมุนแล้วมันจะ
มันไฟมันย้อน
ไฟมันสร้างไฟย้อนกลับไปที่บอร์ดพังเลยนะฮะเวลาเราหมุนเราต้องจับใบไว้เราค่อยๆฉีดค่อยๆฉีด
เหลือ กำลังเย็น
ไหนอ่ะ
นี่
โอ้โห
เห็นแล้วนะพี่คุณ
ดำปีไฟ
มาค่ะได้เวลาประกอบชิ้นส่วนของแอร์กลับเข้าที่แล้วเราจะยกไปติดตั้งแล้วเราลองมาเปิดกันว่าแอร์เนี่ยเมื่อล้างแล้วเนี่ยจะเหม็นหรือเปล่าจะเย็นฉ่ำเหมือนเดิมไหมนะคะรอสักครู่เดียวค่ะไป
จะเหม็นไหม
ตอนนี้พี่ชาติกับพี่น้องเขากำลังคำนวณกันว่าจะทำแอร์ให้กับย่านะคะ พี่น้องก็เลยเสนอว่าเอาแอร์มุ้งกับแอร์ที่บ้านไปไหม
ไม่เอาเดี๋ยวน้องร้อน
เฮ้ยเอาเถอะทุกวันนี้ร้อนชิบหายแล้วเนี่ย
ร้อนตัง
ร้อนตังเลยอ่ะเข้าไป
ร้อนอีกแล้ว
เหี้ยเดือน 1,300
เอาใจมันยากจริงๆไอ้คนนี้
ให้สบายแม่ก็บ่นว่าไฟแพง
แนะนำที่ใครที่กำลังดูแอร์แล้วก็อะไรบอกว่าติดแอร์ไปเลยจบถ้าใครซื้อสั่งซื้อไปแล้วกดยกเลิกเลย
เฮ้ยมันมี
ไม่บางบ้านก็ใช้ได้ไงเขาไม่ร้อนถึงขนาดเรา
ที่ยิ้มซื้อมามันอาจจะเป็นของที่แบบคุณภาพไม่ค่อยดีมันมีตัวละ 9,000 กว่า
โอ้โหถ้า 9,000 กว่าใส่เฮี้ยนั่นดีกว่า
ไม่มันเย็นเท่าแอร์ปกติเลย
แดก
จริงเหรอ
ไม่เท่าหรอกเชื่อผมดิคอยมันไม่ใหญ่ขนาดนี้
มันไม่คอยใช่ไหม
ถ้า 9,000 ก็ซื้อแบบนี้เถอะแต่บางอย่างที่ว่าแหละมันคนละลักษณะงานลักษณะห้องลักษณะไอ้นี่เนาะบางคนคือเขาซื้อไปเหมือนเป็นห้องเช่าอ่ะ
ใช่ใช่
ไปเช่าบ้านเขาจะไปติดแอร์นี้มันก็ไม่ได้ ก็ต้องเอาไปแบบว่าเอาเป็นแบบย้ายได้
ถ้าไม่ร้อนถึงขนาดแบบจาก50 องศาอย่างเงี้ยมันไหวแหละ
แต่ที่ห้อง50 องศา
พี่น้องก็จะ50แล้วนะ
อายุ
50แล้วเหรอ
ใช่ไม่ใช่อุณหภูมิอ่ะ
พีคเลย50เลย
นี่นะวันนี้เราใช้คนล้างแอร์ถึง3 คน
โอเคแป๊บนึง
ไอ้นั่นต้องใส่อะไรนะ
สายไฟ ขอสายไฟไม่ต้องเส้นนี้ สายไฟมีแค่นี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวร้อยพลาสติกกันแป๊บนึงดึงกลับมาก่อนยังเหม็นคาวอยู่เลยอ่ะ
น้องมันเหม็นเหม็นคาวปลา เฮ้ยพี่ชาติทำเป็นด้วยเหรอ
เอ้า
มีเด็กปั้นผมเลยนะ
ผมก็ครูพักรักจำนะครับที่บ้านทำเสียไป2 ตัวแล้วนะ
ฮะตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะพี่นะ
เดี๋ยวก็ซื้อใหม่
เด็กปั้นเลยนะ
เป็นไงคะช่างใหญ่ช่างน้อยทำได้โอเคไหม
เย็นแน่นอน วิธีที่เราจะไม่ต้องแว็กใหม่ก็คือเราเปิดวาล์วอะวาล์วเดียวก่อน เปิดแค่แกะน้ำยาวนมาแต่ยังไม่ต้องเปิดให้มันเวียนระบบ อากาศจะได้ไม่เข้าแหวงในเนี่ยเปิดมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ปล่อยอย่างเงี้ย
จนกว่า
คลายนิดหน่อยพอแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็ขี้เกียจเย็นแล้ว
มันยังไม่เต็มข้างในเลยนะ
ฮะไม่เต็มข้างในไหน
ข้างใน
ไม่เต็มมันจะออกมานี่ได้ไง
ดันอากาศเก่าไง
ก็เนี่ยดันอากาศเก่ามาแล้ว ถ้ามีแว็กก็ดีไม่มีก็ได้เปิดจึ๊บนี่อันนี้ก็เวียนระบบแล้ว นี่แค่นี้ เปิดคอมแอร์เลย แค่นี้ก็เย็นแล้วน้องๆการรอให้ pressure มันต่ำแล้วมันถึงจะทำงานมันคอมมันจะสตาร์ทไม่ได้ มันมี delay คิดของมันอยู่
แต่ก็ต้องระวังนะครับเพราะมันระเบิดได้นะถ้าน้ำยามันขาดอะตรงนี้มันจะเป็นน้ำแข็ง ท่อเล็กเนี่ยให้สังเกตถ้าเปิดแล้วเวลาคอมทำงานอะน้ำยาขาดอันนี้จะเป็นน้ำแข็งแต่อันนี้ไม่เป็นแสดงว่าน้ำยามันไม่ขาด
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเวทนี่โอ้ย
เย็นจนเหงื่อแตกเลยอะเฮ้ยเย็นเลย
เย็นเลยอะไม่เหม็นแล้ว สดชื่น
สุดยอด
ยอดคร
เฮ้ยทำไมกลิ่นัคาวยังอยู่วะ
บ
กลิ่นขาวล้างไม่หมด
มันยังไม่แห้งทีเดียวไง
คาวพี่น้องมาดิ
ข้างหลังไม่ได้กลิ่นเปรี้ยวเลยนะ
และนี่ก็คือ
พระสวด
ใช่อุ้ย
ไป
การล้างแอร์แบบ
ทิ้งเลย
120% จ้างเขาเถอะจ้างเขาเถอะ
ช่วงนี้แอร์นี่เป็น item สำคัญในช่วงฤดูร้อนนี้เลย
เป็นปัจจัยสี่ปัจจัยสี่เลยปัจจัยห้าปัจจัยห้า
ถู กต้อง
บ้านใครมีอยู่แล้วถ้าไม่เย็นแนะนำให้ล้าง 100% แบบนี้แล้วจะอยู่ได้อีกเป็นปีเลย
ใช่ ถูกต้องล้างไปเลย 120%
เอาเป็นว่า แต่ถ้าใครแบบว่าอยากจะให้มันสะอาดอยากให้มันสดชื่นต้องล้างประมาณ 3 เดือนครั้ง6
100%
เดือนครั้งนะทุกคน
ใช่ล้างไปเลยเนี่ยถอดล้างแบบตัดล้างเขาเรียกถอดแบบตัดล้างแต่สูตรของพี่ยิ้มไม่ต้องแว็ก
ใช่ ไม่ต้องแวะ
เปิดน้ำยาเวียน
น้ำยาไม่เสีย
น้ำยาไหม
ไม่เสียน้ำยาไม่ทิ้งน้ำยาดูดกลับคอมแล้ววนกลับมาใช้ใหม่สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องแว็กก็ทำสูตรพี่ยิ้มได้แต่เครื่องแว็กถามว่ามีไหมก็มีแต่กูขี้เกียจแว็กกูก็เห็นมันก็เย็นอ่ะโอเคไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันใหม่
โอเค
EP หน้า
สูตรทางลัด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับ BO YOSHI Channel วันนี้ไปก่อนค่ะมีคนหลับแล้วหนึ่งอัตราไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะเย็นสดชื่นแล้วเย้
แอร์เขาเย็นแล้ว พัดลม ไปทำบ้านนิ้งนองต่อ